เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋านะคะ วันนี้อยู่ในช่องยูคาวันนี้จ๊ะจ๋าพามาชมในส่วนของรถเก๋ง 5 ประตูนะคะ กับแบรนด์มาสด้านะคะ เป็นรถเครื่อง 1.3 High Connect ปี 2018 นะคะ คันนี้ได้ความคุ้มค่าตรงที่ว่าได้ไมล์ 50,000 กิโลเมตรนะคะ แล้วได้เป็นสีน้ำตาลนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนสบายมากเพราะว่าราคาคันนี้ไม่ถึง 300,000 บาท ราคาเพียง 279,000 บาทเท่านั้นค่ะท่านผู้ชม ตัวรถโครงสร้างสวยเดิมนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นที่น่าใช้นะคะเล็กกระทัดรัดนะคะ ขับคล่องขับสบายนะคะ ช่วงล่างแน่นนะคะ ได้เครื่อง 1.3 ไปใช้งาน และที่สำคัญนะคะ เป็นรถเดิมมือเดียว แล้วก็เป็นรถที่ไม่เคยผ่านการติดแก๊สค่ะ น้ำมันล้วน ใครที่อยากได้รถเก๋งดีๆ สภาพดีปีใหม่นะคะ จะเอาไปวิ่งต่อยอดนะคะ ขับวินขับแกร็บต่อสามารถทำได้เลยนะคันนี้นะคะเหลี่ยมสันฝากระโปรงสวยนะคะ ช่วงหน้าเนี่ยนะคะ ยาวนะ แต่ช่วงหลังช่วงข้างด้านหลังเนี่ย5ประตูนะ เก็บของใส่สัมภาระได้นะคะคันนี้ผ่อนถูกมากจริงๆ สำหรับคนที่ไม่อยากผ่อนรถแพง อยากมีรถเก๋งขับนะคะ สไตล์สปอร์ตสปอร์ตหน่อยเท่ๆนะ คันนี้ตอบโจทย์ได้กล้องหน้ากล้องหลังครบนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกครบเลย ถือว่าเป็นรถแบรนด์รองอีกหนึ่งรุ่นที่ฟังก์ชันให้มาเยอะ แล้วก็สภาพตัวรถสวยแล้วก็ออกแบบมาสวยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ไฟหน้าได้สวยไม่พอนะคะ ได้ส่วนของล้อแม็กนะคะ เป็นแม็กอัลลอยนะรุ่นนี้ใครตามหาอยู่เนี่ย แล้วก็รถที่ของเราคัดมาให้ก็คือรถแท้รถเดิมสภาพสวยน่าใช้จริง ๆนะคะ กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ลูกค้านะ ที่เปิดเป็น Smart Entry นะคะ กระจกบานแท้บานเดิมอยู่เลยนะคะ สภาพตัวรถสวยนะ คันนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่มาจากจังหวัดมหาสารคาม และเป็นรถที่ยังไม่ได้สปานะคะ ลูกค้านะดูจากเห็นคราบโคลนที่ติดล้อนะ วันนี้เอามารีวิวให้ชมก่อนเผื่อใครอยากได้รถเก๋งราคาดี ผ่อนถูกทรงสวยนะน่าใช้จริง ๆนะคะ พูดถึงว่าใครจะซื้อสดในงบไม่เกิน 300,000 บาทน้องอาจารย์แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ ใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบรนด์แต่ว่าตั้งโจทย์ไว้ไม่เกิน 300,000 คันนี้เอาไปขับเลยค่ะลูกค้านะรถมือเดียวจริงๆ เป็นรถบ้านด้วยนะคะ เป็น มาสด้า 2 รุ่น 1.3 High Connect นั่นเอง นานๆเข้ามาทีนะคะสำหรับ Mazda 5 ประตูของเรานะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าก็เอามารีวิวให้ชมแบบสวยๆ เดิมๆ งามๆนะ ตัวล้อแม็กเนี่ยนะคะ สภาพสวยจริงๆนะคะ ลูกค้านะ ใครเป็น FC น้องก็จ๋าติดตามมานานไม่ควรพลาดเลย กระจกด้านหลังเป็นกระจกไร้ฝ้านะคะ มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังให้ด้วย แล้วก็ตัวด้านหลังเนี่ยนะคะ เปิดฝาท้ายเก็บของสัมภาระได้เยอะนะคะ คุณผู้ชม รถไม่มีเกิดอุบัติเหตุ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้นะคะ น้องก็จ๋าเอามาให้นะคะ อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย ซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพน่าสวยน่าใช้จริง ๆนะคะ รถไม่มีชนไม่มีกระแทกหน้ากระแทกหลังกระแทกด้านข้างมาแบบนี้ และสีนี้ก็เป็นสีเดิมๆสีแท้ทั้งคันไมล์ไม่กรอนะไมล์50,000กิโลไมล์ไม่กรอเนี่ยเสียงปิดประตูท้ายยังไม่ตกเลยนะคะน่ารักจริงๆ เหมาะกับผู้หญิงคุณตัวเล็กๆนะคะ หรือจะซื้อให้ลูกสาวที่กำลังเรียนมหาลัยไปใช้งานนะคะ ถือว่าน่าใช้น่าคุ้มน่าใช้มากๆเลยนะคะล้อแม็กสวยเดิมๆแบบนี้นะคะ สีนี้ดูไม่เก่านะคะ ดูแลทำความสะอาดง่าย ภายในด้านหลังนะคะ นั่งได้สะดวกสบายเลยผู้ชมนะคะ ตัวเบาะไม่มีขาดไม่มีช้ำนะคะ รถคันนี้เพิ่งเข้านะคะท่านผู้ชม เบาะดูใหม่ๆกลิ่นใหม่ยังอยู่อยู่เลยนะคะ ไมล์แค่ 50,000 กิโลนะคะน็อต ตัวคานเสา A เสา B ไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ แผงประตูดูสดใหม่มากนะคะ ดูให้ดูความใหม่นะใครที่เป็น FC หรือว่าเป็นแฟนคลับของบริษัทเพชรยนต์เห็นน้องจ๋ารีวิวรถแล้วอยากได้รถสวยๆไว้ใช้งานนะคะ ติดต่อน้องจ้าจ๋าเข้ามา ออกได้ทั่วประเทศออกได้ทุกอาชีพนะคะ ทุกอาชีพสามารถเช่าซื้อรถกับทางบริษัทเพชรยนต์ได้ โดยที่มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปหาถึงที่ และเรื่องคุณภาพรถของเรานะคะ คุณลูกค้านอกจากจะมีมาตรฐานแล้วนะคะ รถของเราสวยทุกคันด้วย รับประกันความพึงพอใจรถตัวจริงตรงปกเหมือนในรีวิว แต่ถ้าคุณลูกค้ามาดูตัวจริงแล้วนะคะ รถจะสวยกว่านี้เพราะว่าตัวรถเนี่ย ได้ในส่วนของ ยังไม่สปา ยังไม่เสร็จนะ 279,000 บาทเท่านั้นเองท่านผู้ชมราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะคะ มีอยู่จริงนะสำหรับรถเก๋งราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะคะ วันนี้จะเอามาให้แล้วมาสด้า5ประตูไม่ได้มีเยอะนะ รถไม่มีแปลง รถไม่มีชนขอย้ำเน้นเป็นว่ารถเนี่ยเดิมทั้งคัน original โรงงานเลยนะคะท่านผู้ชม ใครที่ตามหารถสภาพเดิมแล้วยังกังวลว่ากลัวรถไม่ได้คุณภาพ ยังกลัวรถโดนชนหนัก จมน้ำไฟไหม้มาเนี่ยตัดทิ้งได้เลยเพราะว่าเราไม่นำรถเกรดนั้นมาขาย เราจะขายแต่รถเกรดเดียวคือรถเกรด A เท่านั้น แผงประตูเนี่ยค่ะคุณลูกค้าได้กระจกออโต้1บาน ได้กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่ชอบฟังก์ชันเยอะๆ รุ่นนี้หนูว่าตอบโจทย์นะคะทุกคน น็อตคานเสา A เสา B ไม่มีขยับรถเนี่ยไม่มีรอยโดนประแจเลยนะคะท่านผู้ชมนะประแจไม่มีโดนตัวน็อตเลยรอบคันเลยเนี่ยนะช่องแอร์ดูสวยนะคะ มีโหมดi stop นะคะ มีโหมดกันลื่นไถลมี cruise control และเรียบร้อยด้วยนะคะ มี Apple CarPlay ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มีหน้าจอมองกล้องถอยหลังค่ะท่านผู้ชมแอร์เย็นเพลงเพราะนะคะฉ่ำนะคะคอนโซลเกียร์ด้านหน้ายังสวยๆใหม่ๆอยู่เลย ใครมองหารถราคาไม่ถึง 300,000 ไม่ควรพลาดนะ ดูตัวเบาะได้เลยนะคะ เบาะยังสวยๆใหม่ๆนะคะ ตัวเบาะไม่มีช้ำไม่มีขาด ใครสนใจนะคะ ไม่ควรพลาดเนาะจ๋าแนะนำให้รีบตัดสินใจ มาดูรถตัวจริงกับจ้าจ๋าได้นะคะสำหรับตัวรุ่นนี้เนี่ยนะคะน้องก็จ๋าขอบอกก่อนคนที่สนใจรุ่นนี้นะคะ เหมาะขอน้องก็จ๋าขอคนรายได้อยู่ที่ 14,000 15,000นะ เพราะว่าคันนี้มันผ่อนไม่ถึง 6,000 บาทค่ะท่านผู้ชม ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 งวดเลยนะคะ ไมล์น้อยปีใหม่นะคะ ราคาสุดคุ้มค่า คุ้มค่าตัวแน่นอนทั้งออปชั่นเยอะ โดยเฉพาะใครที่สนใจที่แบบว่าชอบออปชั่นเยอะๆเนี่ยรุ่นนี้ตอบโจทย์เพราะว่าหนึ่งเลย ได้ไฟโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ได้ในส่วนของกล้องถอยหลัง กล้องหน้า นะคะ ได้ push start ครบหมดเลยนะคะ cruise control พวงมาลัย multifunction นะคะ โอ้โห เนี่ยลดราคาไม่ถึง 300,000 พอมาถึงมือ 2 แล้วได้คุณภาพออปชั่นเยอะขนาดนี้ต้องรีบตัดสินใจด่วนเลยนะคะ เป็นใครใครก็อยากได้ซื้อให้ลูกสาวขับกำลังจะเข้ามหาลัยไม่อยากให้ลูกสาวนั่งมอเตอร์ไซค์ไม่อยากให้ขับมอเตอร์ไซค์นะคะ ซื้อให้ลูกสาวขับเลยค่ะ หรือว่าใครจะซื้อไว้ใช้เองขับไปตลาดขับส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ แนะนำเลยนะคะคันนี้สุดคุ้มนะคะ ทนช่วงล่างแน่นไมล์น้อย หาราคาคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วท่านผู้ชม ใครคิดว่าคันนี้คุ้มค่าและสนใจมาสด้า 1.3 ไฮคอนเน็กอยู่นะคะ รีบโทรหาจ้าจ๋าอยากได้คันนี้ก็แค่จองเข้ามานะคะ แล้วนัดดูรถตัวจริงสามารถจัดไฟแนนซ์รับรถขับกลับบ้านได้ภายในวัน ถ้าใครจะซื้อสดก็สามารถทำกลับบ้านได้เลยท่านผู้ชม สวยจริงๆนะคะ เดี๋ยวก่อนจะพาเข้าห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวพาดูตาไฟก่อน ดูโคมไฟนะคะสอดคล้องกับเลขไมล์50,000นะคะท่านผู้ชมไมล์50,000จริงๆ ใครสนใจรีบคว้าคันนี้ รับรองเลยว่ามาไวไปไว แต่ถ้า 5 ประตูจ้าจ๋าบอกเลยว่ามีคันเดียวแต่ 4 ประตูจ้าจ๋ามีหลายคันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของเครื่องยนต์กันนะคะ สภาพเครื่องยนต์สวยสดใหม่ขนาดไหน มาดูเครื่องยนต์ค่ะ ถึงตัวรถดูภายนอกจะดูเล็กนะคะ แต่ว่าเครื่องยนต์ไม่เล็กนะคะ เหมือนรถแน่นอนนะคะ ไม่ดูตัวเล็กเหมือนภายนอกเหมือนตัวรถ เพราะว่าเครื่องยนต์นะคะได้ 4 สูบนะคะ ได้เครื่องยนต์ 4 สูบ และที่สำคัญเครื่องยนต์เดิมไม่เคยผ่านการติดแก๊ส ฝาหม้อน้ำไม่มีโก่งนะคะ แล้วก็ตัวรถด้านหน้าเนี่ยนะคะ ดูได้เลยนะคะแบตเตอรี่ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เพิ่งเปลี่ยนนะคะ เมื่อวันที่ 3 ปีเดือนนี้เลยเพิ่งเปลี่ยนนะแบตเตอรี่ ลูกค้าดูความเดิมความสวยก่อนนะ ว่ารถไม่เคยโดนกระแทกหน้ากระแทกหลังกระแทกข้างมา ดูตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์คนะคะท่านผู้ชมนะคะสภาพสวยเดิมมากนะคะนี่คือรถเดิมจริง ๆ วันนี้จะเอามาให้ชม โครงสร้างเดิมนะคะ เครื่องยนต์สวยใสขาวสะอาด ไม่มีรอยเยิ้มรอยซึมของน้ำมันเครื่อง รถไม่มีการแปลงท่อเดินสายไฟ หรือว่ารายละเอียดตัวรถต่างๆนะคะ เบ้าโช้คกระบอกโช้คสวยเดิมนะคะเนี่ยแก้มซ้ายแก้มขวาเนี่ยดูสภาพสมบูรณ์แบบมากค่ะท่านผู้ชม คันนี้ราคา 279,000 บาท รีบคว้าไว้เลยนะคะ แต่รุ่นนี้ไม่มีฉนวนกันความร้อนนะ สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวน้องจะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูถ้าลูกค้าไม่เชื่อนะคะ ว่าคันนี้ไมล์50,000จริง ๆ นะ ใครสนใจรีบคว้าไว้เลยน้องจ๊ะจ๋าเอามารีวิวให้ชมแล้วนะคะ ส่วนใหญ่แล้วน้องจ๊ะจ๋าจะรีวิวเป็น Vios เป็น Altis Yaris ใช่ไหม แต่วันนี้นะคะ น้องจ๊ะจ๋าเอามาให้เลยนะคะ กับพี่มาสด้าของเรานะ เนี่ยนะคะ เวลาเราสตาร์ทปุ๊บเราจะมีตรงนี้นะคะโผล่ขึ้นมานะคะ แจ้งการเตือนนะคะ เวลาเราเหยียบเลขไมล์ว่าเรากี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะแอร์เย็นไมล์แท้ 50,132 กิโลเมตรโอ้โห เสียงแอร์เนี่ยกล้องถอยหลังทำงานได้ปกตินะคะ กล้องถอยหลังหน้าจอกว้างด้วยนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยค่ะท่านผู้ชมนะคะ มีเครื่องเล่นVCD นะคะ มีที่ชาร์จนะคะ หลายจุดเลยนะคะ ลูกค้าคอนโซลเกียร์สวยนะคะ โหมดนะคะ ควบคุมมัลติมีเดียนะคะ ลูกค้าจะสัมผัสหน้าจอนะคะ ก็ได้หรือจะสัมผัสหน้าจอก็สามารถทำได้นะ หรือว่าจะ ควบคุมโหมดมัลติมีเดียนะคะ ฝั่งนี้ก็สามารถทำได้ ลมแอร์เย็นมากเลย นะ ก็สำเนามีแล้วนะคะ ลูกค้าคอนโซลตรงกลางนะคะ จะเป็นหุ้มด้วยหนัง soft touch รายละเอียดตัวรถสวยนะคะนี่ คือรีวิวให้ดูแบบนี้นะคะท่านผู้ชมสวยจริง ๆ คันนี้คุ้มสุดๆนะคะ เนี่ยดูเครื่องยนต์นะสตาร์ทไว้อยู่นะคะนี่ เครื่องยนต์สตาร์ทไว้อยู่ค่ะ เดิม เดิมจริงๆนะคะ ใครสนใจนะคะเนี่ยฝาท่อนแท่นรองเครื่องนะคะรถไม่มีแปลงเลยลูกค้าโอ้โหเอาไปราคานี้ลูกค้าเอาไปใช้ยังไงก็คุ้ม เอาไปใช้ยังไงก็คุ้มราคานี้รีบคว้าด่วนๆนะคะรถมือสองมีคันเดียวในโลกนะ อย่าคิดเยอะอย่าคิดนาน เสียงปิดประตูไม่มีตกตัวรถสวยสีโคตรแจ่มเดี๋ยวถ้าขัดสีล้างสปาทำความสะอาดอีกรอบนึงเนี่ยนะคะรับประกันเลยว่ารถคันนี้นะคะ ไม่แพ้ป้ายแดงแน่นอน ทั้งได้ปี 2018 ทั้งได้ไมล์50,000ลูกค้าไมล์แท้ รถมาจากจังหวัดมหาสารคามนะคะ ทางโซนอีสานบ้านเรานี่เองนะคะใครสนใจรีบเลยนะคะ ให้ Smart Entry มาด้วยเรียบร้อยนะคะ ไม่มีรุ่นไหนนะคะกล้าให้ขนาดนี้แล้วถ้าราคานี้ นะคะรถเดิมไมล์น้อยขนาดนี้นะคะ ที่มันราคาถูกเพราะว่าเป็นรถแบรนด์รอง พอมาเป็นมือสองแล้วมันราคาถูกค่ะท่านผู้ชม ถ้าสนใจคิดว่าคันนี้คุ้มค่ารีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยแต่ถ้าชอบให้รีบโทรมาค่ะ เบอร์โทรน้องจ๋าสามารถ add ไลน์ได้ออกได้ทั่วประเทศออกได้ทุกอาชีพ ขอเพียงไม่ติดแบล็คลิสต์นะคะ แล้วก็ขออาชีพชัดเจนซื้อรถกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ได้แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาความคุ้มค่ามาให้แล้ว สวัสดีค่ะ